ความคืบหน้าล่าสุด ชี้จุดสร้างพญานาคบ้านลุงพล เสี่ยงผิดกฎหมาย ให้ทำกินอยู่อาศัยได้ แต่ห้ามผุดสิ่งก่อสร้าง มุกดาหารหัวหน้าอุทยานภูผายน ระบุจุดสร้างพญานาคบ้านลุงพล ไม่ใช่เขตอุทยาน แต่เป็นพื้นที่มีเอกสิทธิ์ อนุโลมให้ชาวบ้านทำการเกษตรและอยู่อาศัยไม่สามารถก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างเพื่อสร้างรายได้ ต้องตรวจพิสูจน์ผิดกฎหมายหรือไม่ นายพิเชษฐ์สุขสบาย นักวิชาการป่าไม้ ชำนาญการพิเศษ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายน เปิดเผยถึงกรณีพื้นที่การสร้างพญานาคของบ้านลุงพลไม่ได้อยู่ในพื้นที่เขตอุทยาน โดยพื้นที่ของบ้านกกอกนั้นไม่มีเอกสารสิทธิ์ เป็นจุดที่ทางการนั้นอนุโลมให้ประชาชนทำกินและทำการเกษตร จากการสำรวจภาพถ่ายทาง จี พี เอส เห็นชัดเจนว่าการสร้างพญานาคนั้นอยู่ห่างจากถนนเปรมพัฒนาไม่มาก และติดกับลำห้วยบุง จึงมีความเสี่ยงหรือหมิ่นเหม่ว่าอาจจะเป็นการลุกล้ำป่าสงวนแห่งชาติหรือไม่ หรือจะเป็นพื้นที่ของทางหลวงชนบท จุดนี้ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ แต่ในเบื้องต้นจุดที่สร้างพญานาคนี้ไม่ใช่เขตอุทยาน ส่วนพื้นที่ของชาวบ้านกกอกนั้นเป็นพื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติ ที่อนุญาตให้ชาวบ้านนั้นอาศัยและทำการเกษตร ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้ ส่วนกรณีที่มีเจ้าของที่ดินบางคนนำที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไปหารายได้เช่นทำกระต๊อบให้เช่า มีรายได้จากที่ดิน จุดนี้ต้องไปตรวจสอบว่าทำผิดกฎหมายหรือไม่ เพราะเป็นการหารายได้จากที่ดินผิดไปจากวัตถุประสงค์ให้ชาวบ้านอาศัยและทำการเกษตรเท่านั้น จากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่บอกว่าพื้นที่ดังกล่าวน่าจะเป็นพื้นที่ของแขวงทางหลวง การก่อสร้างพญานาคน่าจะไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างในพื้นที่ของสองหน่วยงานคือกรมป่าไม้และแขวงทางหลวงสำหรับปู่ปาริจิตนคราช ส่วนลำตัวสูงประมาณ สาม เมตร ส่วนหัวสูงประมาณ เจ็ด เมตร ความยาวประมาณ สี่สิบสี่ เมตร ก่อสร้างตัวพญานาคตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันเสร็จไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ กับบทวิเคราะห์สัญญาณจากผบตร.ถึงคนร้ายคดีน้องชมพู่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ส่งสัญญาณถึงผู้กระทำความผิดในการหายตัวไปและเสียชีวิตของน้องชมพู่ คดีดังที่อยู่ในความสนใจของคนทั้งประเทศ ด้วยการใช้คำว่า ถ้าเหนื่อยแล้วก็มานั่งจับเข่าคุยกันดีกว่า ว่าเหตุเกิดจากอะไร โดยก่อนหน้านี้ ในการแถลงความคืบหน้า คดีเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใหม่ๆ ตอนนั้นพลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวฝากว่า ขอให้คนร้ายที่นั่งฟังการแถลงอยู่จงนอนเครียดต่อไปเพราะตำรวจไม่หยุดการสืบสวนสอบสวนคดีนี้อย่างแน่นอน มาล่าสุดที่อยู่ระหว่างการรอผลจากเครื่องจับเท็จ หลังจากตำรวจนำคนในครอบครัวและญาติใกล้ชิดที่สามารถเข้าถึงตัวเด็กน้องชมพู่ได้มาเข้ากระบวนการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ หนนี้ผบ.ตร.ส่งข้อความว่าฝากถึงคนร้ายว่าให้คิดถึงเรื่องบาปบุญท่านก็หนีได้ชั่วคราวหากเหนื่อยแล้วก็มานั่งจับเข่าคุยกันดีกว่าว่าเหตุเกิดจากอะไร การส่งสัญญาณดังกล่าวคงต้องฝากบอกผู้กระทำผิด จนน้องชมพู่เสียชีวิตทำนองรู้ว่าไม่ได้ตั้งใจมาพูดคุยกันได้โทษหนักจะได้เบาลง ซึ่ง สอบสวนในชั้นนี้ น่าจะเชื่อว่า เป็นการกระทำพลาดพลั้งไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าเด็กแต่อาจกระทำด้วยอารมณ์โมโหร้ายจนทำให้เด็กเตลิดจนสุดท้ายเดินหลงทางก่อนเสียชีวิตเพราะขาดน้ำและอาหาร กว่าจะตามหาตัวเด็กเจอก็คงเสียชีวิตแล้ว จึงนำร่างไปอำพรางไว้บนภูเขาแต่ยิ่งสร้างสถานการณ์ยิ่งเป็นการยืนยันว่าเด็กไม่ได้ขึ้นไปนอนตายอยู่บนภูเขาอย่างแน่นอน เป็นการยืนยันให้เห็นว่าต้องมีคนที่มีส่วนทำให้เด็กต้องพลัดหลงและเสียชีวิตอุ้มร่างไปวางไว้ถอดเสื้อผ้าออกเพื่อหวังเบนคดี ด้วยความที่หมู่บ้านกกอกนั้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆในชนบทจึงไม่สามารถตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ไม่มีกล้องวงจรปิดการสืบสวน สอบสวนของตำรวจจึงขาดพยานหลักฐานบางช่วงบางตอนไป แต่ด้วยการประมวลผล การสอบปากคำทั้งหมดสรุปได้ว่าครอบครัวนี้ไม่ได้มีสาเหตุขัดแย้งกับใคร ไม่มีเงินทองหรือผลประโยชน์ลงเอยจึงเป็นเรื่องของคนใกล้ชิดที่ทำผิดพลาดจนทำให้เด็กตายอย่างน่าเศร้า ทั้งการสอบปากคำคนในหมู่บ้านกว่าสามร้อยปากทำให้เห็นว่ามีใครบางคนพูดจาไม่ตรงกับความจริงมากมายหลายประเด็น น่าจะลองทบทวนให้ดีเพราะจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าอะไรผบ.ตร.เปิดช่องให้เข้าไปจับเข่าคุยเพื่อหาทางออกเพื่อบรรเทาโทษแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้เตรียมเข้าตรวจสอบวังพญานาคลุงพล ลุงพลไม่หวั่นติดต่อผู้ใหญ่จัดการความคืบหน้าล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดมุกดาหารว่าตามที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบกปทส ให้ดำเนินคดีกับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล กับพวกเนื่องจากเข้าไปบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนก่อสร้างเป็นวังพญานาคตามพรบป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ ก่อสร้างหรือกระทำ ด้วยประการใดๆอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติทำให้ป่าเสื่อมสภาพหรือไม่นั้น นายวีระสายแก้วเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานสำนักงาน จัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เจ็ดวงเล็บขอนแก่นกล่าวว่าจากข้อมูลเบื้องต้นหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพานแต่สำหรับพื้นที่ของลุงพลที่ใช้ในการก่อสร้างวังพญานาค ตามที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีจะเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติซึ่งลุงพล ไม่ได้มีสิทธิ์ถือครองที่ดินตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หรือไม่นั้น ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะลงพื้นที่เพื่อดำเนินการตรวจสอบพิกัดและเอกสารที่เกี่ยวข้องในเร็ววันนี้ นายชัยพลวิภาหรือลุงพลกล่าวว่าผมก็ไม่รู้นะว่าพื้นที่ก่อสร้างศาลพญานาคอยู่ในเขตอุทยานภูผายน หรือ เขตป่าสงวนแห่งชาติ ตอนนี้ได้ติดต่อให้ผู้ใหญ่ที่เราเคารพดำเนินการเป็นธุระให้อยู่ในส่วนของการสร้างพญานาค จะต้องยกเลิกหรือยุติการก่อสร้างหรือไม่นั้นก็คงต้องดูกันไปก่อนและไม่ได้กังวลว่าองค์พญานาคจะถูกเจ้าหน้าที่ยกออกไปอีกเหมือนกับท่อนไม้ตะเคียนโสระพี หลังจากได้พบทนายตั้มก็อาจจะไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ภูหลวงในช่วงอาทิตย์หน้าด้วยการนุ่งขาวถือศีลแปดโดยเป็นความตั้งใจจะทำนานแล้วเพราะ ก็ยังไม่เคยบวชซึ่งพระอาจารย์พลก็เคยแนะนำให้บวชตั้งแต่ครั้งแรกแต่เนื่องด้วยทุกอย่างมันยังไม่ถึงเวลาครั้งนี้ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมต้องถือศีลแปด ร่วมกันกับยูทูบเบอร์อีก สองสาม คน ก็ยินดีถ้าใครจะไปถือศีลด้วย อันหนึ่งพื้นที่ก่อสร้างวังพญานาค ที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี ด้านหน้าของที่ดินจะอยู่ติดกับถนนบ้านกกอก เต่างอยจังหวัดสกลนคร ด้านข้างและหลังติดกับลำห้วยบุ่ง อีกด้านติดบ้านลุงพล โดยลุงพลตั้งชื่อว่า วังเชตุพลยาน พ่อองค์ปู่ยศสุวรรณนาคา โดยใช้พื้นที่ก่อสร้างศาลพญานาคเป็นแนว ยาวไปตามลำห้วยบุง จากหางถึงส่วนหัวขององค์พญานาคมีความยาวประมาณ สี่สิบสี่ เมตร ส่วนสูงด้านเศียรประมาณ แปดจุดสี่ เมตร รอบวงลำตัวประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เมตร ส่วนหางมีความสูงประมาณ สามจุดสองห้า เมตร หันส่วนด้านเศียรมาทางบ้านลุงพล